สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องภู JK4 นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม ROV ลงแรงนะครับ เพิ่งตกจากแพลตหนึ่งมาแพทวีนะครับแพทวี ผมบอกเลยแรงแพทตึงมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทำไมนานเกิน นี่ลงแรงเดี๋ยวคอยดูว่าจะตึงหรือเปล่า ขัดโลมิงขัดเลน ดา ตือตือ ดูตือตือดูตือดาร์กสเลเยอร์ ผมพูดอะไรเนี่ยมั่วไปหมดแล้ว โอ้ยทีมโน้นผมกลัวมาก อุ้ยโลตัน อุ้ยผมมีเพื่อนมาด้วยแล้ว ตัวสุดท้ายนะครับของทีมผม ถ้าเขากดอันติปุ๊บแล้วถ้าผมกดอันติปุ๊บ เรียบร้อยทีมเวิร์กแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ขึ้นแพลตไหม เรามาดูกันเลย เรามาดูกันว่าผมจะได้ขึ้นแพลตหรือเปล่า ผมไม่ชอบเล่นฟาร์มนะครับ ผมเลยต้องเล่นนาตยา ผมเพิ่งเล่นมาไม่นานนี้เองนะครับ อุ้ย ไม่โดน เขาจะรีบหิวเลือดไปไหนทุกคน แล้วตัวผมหิวได้ไงนี่ ถ้ามีเสียงกลองก็ขอโทษด้วยนะครับ อุ้ย โทษทีนะครับ แรงไปหรือเปล่า พี่ด้วงครับพี่ด้วง โอ้ย หัวใจ เอาดิ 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 ตีคลิปก็ตีไปก็ไม่ได้ว่าอะไร ทำไมต้องทำตัวกังวลกังวลจังเลย โอ้โห มูราดเก่งมาก โอ้โห เก่งมากเลย โอ้โห โคตรเก่งเลย อุ้ย เหลืออีกนิดเดียวเหลือไว้ทำไมเนี่ย แต่ทีมนู้นเขาบอกให้ report มูราดนะทุกคน แต่เราไม่ดีรีหรอก เราเป็นคนดี หรือว่ามูลาดโปรทุกคน เมื่อกี้เกือบแตกแล้วทำไมมันอยู่รอดได้อะ ไม่เนียนไม่เนียน อุ้ย เอาแล้วเลนล่าง ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไปได้ไงทุกคน เฮ้ย บ้าไปแล้วนะ มูราดมาแล้วครับ เอาไม่ใช่มูราด เอาเป็นตัวนี้ได้ไงเนี่ย โอ้โหวับหาย โอ้ น่ะ แล้วก็มูราดมาแจมเนี่ย โอ้ งงดี งงดี เดินมาได้ไง งงดี งงเปล่า โอ้ ทีมนู้นเล่นลุมว่ะ อุ้ย เข้าป้อมมา อุ้ย น่ากลัว อุ้ย คนน่ากลัวเลยอ่ะ โอ้โห หรือว่ามูลาดโปรทุกคน แต่ทีมนู้นเหมือนเขาจะโกรธมูลาดมาก เลนล่างสองตัวเหรอ เฮ้ย เรามาตัวเนี้ยได้เลยอะ ไปวิ่งเข้าป้อมไปเพื่อน มีคนมาเพื่อน เอ้า นึกว่ามีคนมาเมื่อกี้ โถ่เอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เอาอ่ะ น่าเห็นไหมโธ่ ลองพิมพ์แกล้งมัน เราจะบอกมันว่ากาก วีล่า อ้าวพิมพ์ไม่ได้คำหยาบ นะเพื่อนเขาคิดอย่างเงี้ย คิดที่อยากจะยอมแพ้อะ คิดได้อย่างเดียวอยากจะยอมแพ้ เฮ้ย วีล่ายังไงครับวีล่ายังไงครับวีล่ายังไงครับจังหวะนี้วีล่ายังไงครับวีล่ายังไงวีล่ายังไง ถู เราจะไม่ให้มันหนีออกไปได้ ถิ่นใคร ถิ่นใครครับถิ่นใครดูด้วย โอ้เล่นลุมน่ะเล่นลุม เฮ้ย ไม่ชอบเล่นลุมเลยอ่ะ เอาดิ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 เอาโทโลมาดีมาสิครับ โถบอกแล้วถ้าผมมากับตัวเนี้ยไม่เหลือ ไม่รอดหรอกทีมนู้นน่ะ โอ้โอ้โอ้ติดผิดติดผิด ไม่ใช่ติดผิดสิ อย่าเพิ่งสู้เรามาแป๊บนึง ใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งรีบ เรามาเอาเลือดแป๊บเดียว เราอย่าเน้นตายมากนะ ถ้าเลือดเราเหลือน้อยเราอย่าประมาทสู้ เอ้ย ผมว่ามูราทีมนู้นโปนะ อยากจบป้อมก็จบไปเลย เดี๋ยวเราจบคืน เอ้า โอ้ย โหดจริงเขาไม่เล่นลุมกันหรอก ใช่ไหมทุกคน ใครเขาโหดจริงแล้วเล่นลุมมา ของ3อย่างเดี๋ยวคอยดู โอ้ทาร่าเข้าผิดเลนแล้วครับ ทาร่าทีมนู้นก็น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นแต่เขาฆ่าผมได้ อย่าให้นาตยาผมโหดก่อนละกัน เฮ้ยล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้อู้เกือบไปแล้ว เฮ้ย พี่ด้วง ไหวเปล่า ตัววีล่านี่ต้องต้นเกม นะครับ ท้ายๆเกมก็จะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่แล้ว เฮ้ยดวงมา เรียบร้อยดวงมา โอ้สู้ไม่ไหวยังอยากสู้ เฮ้ยนักมวย เฮ้ยนักมวย โหดเกินอู้นักมวยรอดไปครึ่งหลอดได้ไงวะน่ะ เฮ้ยนักมวยใจเย็นสิ อุ้ย ชิบหายแล้ว เออมูลาทีมนู้นตายสักทีโธ่ ตายไปสิมูลาด เนี่ยตัวล่างเนี่ยที่เพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้ทุกคน ผมสามารถฆ่าเขาได้ เออเอาดิเออ โอ้ดวงชอบหนีอ่ะเออ ทุกคนดูดวงชอบหนี ไปเลย เดี๋ยวต้องจัดการคลิปก่อนนะ โอ้ยมูลามาตรงนี้อีกแล้ว ไม่เคยโดนลุมไง โอ้มูลา ขี้หนีอ่ะ โอ้มูลาแตกเรียบร้อยโหดไม่โหดก็ดูเอา โจมตีป้อมไปเลย ไม่ต้องไปกลัว ก่อนที่เขาจะเกิด มาสิมานะสิ มาสิ หุย เรียบร้อย โอ้ทาร่าน่ากลัวจังเลยอูทาร่า แน่จริงอย่าถอยแน่จริงอย่าถอยกูถอยก่อนแล้วกันไม่ทันด้วยขอโทษด้วยนะครับที่มีคำหยาบ เฮ้ยอย่าเพิ่งแตกนะเพื่อน เพื่อนเฮ้ย บ้าไปแล้วนะ อุ้ยนักมวยโคตรโหดอ่ะ โอ้ป้อมเขาหนักกว่าป้อมผมอีกนั้น โจมตีให้สุดไปเลย จะรอให้ทีมเราเกิดทำไม ตั้งนานมีให้จบไม่จบถอยก่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยว่ะ เปลดากันเถอะ โอ้ยเกินไปผมไม่ทันมองเลยนี่ ดีมากเพื่อน เพื่อนไม่เอาดาร์กอะ เอาเลย รออะไรอยู่วะ เกินไป บางที มูลาเกิดเรียบร้อย ไม่ทันอีกแล้วไง เออ เยี่ยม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 เลยเพื่อน มูลาไกลมาแล้วเพื่อน เวลามาอย่าลัดอย่าให้มาลัดได้ สวย ทีมเรานี่ก็เก่งใช้ได้นะ ไป เรียบร้อยแล้วเสร็จงาน จบป้อมได้เลย เอ้า เรียกไว้ก่อน สุดยอดมาก แย่งเขาให้หมด สุดยอด เอาเฮ้ย ชิบหายแล้วไง ปัญหามาเยือนแล้วทุกคน พลังเวทมาแล้วอ่ะ อมตะมาแล้ว โอ้ย โอ้ย เพื่อนเกิดแล้ว มา โล่งใจแล้ว มูราดเองจะเอาเลนไหน ไป เอาดี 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 อ้าว คนนี้ห้าอีกคนนึงแล้วนะครับ นะครับ เฮ้ย กดไม่ทันทุกคน โอ้ ทีมเรา แต่ไงดาวเราก็ไม่ลดนะครับทุกคน เพราะว่าเพื่อนออก แต่ไงทีมผมก็เกิดทัน เอ้า เทลออกเหรอ ไม่ใช่แหละ เอ้า แล้วใครออกอะทุกคนตอนเนี้ย อ๋อ ก็ว่าทำไมเล่นไม่เก่งออกไปแล้วว่า ยังไงดาวไม่ลด เราอย่าเพิ่งซีเรียสนะ ดาวไม่ลด ดาวไม่ลดนะครับทุกคน ดาวไม่ลด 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 ทุกคนผมขึ้นแพทได้ไงนี่ งงแล้วนี่ ผมแพ้แต่ผมขึ้นแพท ก็ถือว่าดีใจนะครับ ทุกคน เดี๋ยว รู้จักแมวไหมนี่มันของกิจงานนี่ทุกคน บ๊ายบาย